สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิต การแกะสลักใบไม้จากแครอทแบบฉลุกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ แครอท มีดแกะสลัก มีดหั่นค่ะ เขียง ต่อไปขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราจะหั่นแครอทให้ได้ความยาวของใบไม้ตามที่ต้องการเลยค่ะ เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว ให้หั่นให้มีความหนาประมาณหนึ่งเซนค่ะ แล้วก็หั่นเพื่อทำใบไม้นะคะ ความหนาประมาณครึ่งเซนค่ะ ต้องการกี่ใบหั่นตามนั้นเลยนะคะ ให้ได้มีลักษณะอย่างนี้นะคะ บางแบบนี้หนาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำรูปใบไม้โดยใช้ปลายมีดกรีดค่ะ ให้เกิดรูปทรงใบไม้นะคะ ทั้งซ้ายและขวา ให้เกิดเป็นรูปใบไม้ค่ะ ให้แยกออกจากกัน ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำร่องกลางใบนะคะ เส้นกลางใบโดยกรีด ให้เกิดสองเส้น ซ้ายและขวาให้ตัดกันค่ะ เพื่อให้เกิดเส้นกลางใบร่องกลางใบนะคะ ให้ทะลุทะลุผ่านลงไปเลยนะคะ ต่อไปเราจะกรีดร่องใบนะคะ ให้ทะลุเป็นลายฉลุ โดยเอียงมีด สี่สิบห้า องศา ซ้ายและขวาให้ตัดกันจนทะลุเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้เกิดลายฉลุต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สั้นยาวเล็กใหญ่ ตามลักษณะ ความใหญ่ความหนาความบาง ของรูปทรงใบเลยนะคะ ให้ทำแบบนี้ทั้งด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะคะ มาเริ่มด้านขวากันเลยค่ะ ให้เกิดลวดลายใบทั้งสองด้าน สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำร่องขอบใบกันนะคะ เพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เราจะมาทำกลีบร่องหยักขอบใบนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม โดยรอบนะคะ ตามสับหว่างร่องใบข้างในเลยค่ะ ให้ทำแบบนี้ทั้งสองด้าน ให้เหมือนกันนะคะ แล้วนะคะ สวยงามค่ะ เราก็จะได้ใบไม้ แล้วเราก็จะได้ใบไม้ จากแครอทแบบลายฉลุสวยงาม แบบนี้เลยค่ะ